อันนี้ก็เป็นงานตัดล้างของผมเครื่องแรกปีแรก ตัวนี้เป็นเจ้าไดกินอินเวอร์เตอร์ เก้าพัน บี ที ยู แต่ทีเนี้ยผมดูแล้ว เก้าพัน กับห้องขนาดนี้ผมดูแล้วไม่ balance เลย ถ้า หมื่นสองพัน นี่จบเลย อืม จบ ตัวนี้ก็ เอ๊ะลืมมาเครื่องวัดแรงลม ลมออกแค่ซีกขวามือผมอย่างเดียว ซีกซ้ายตันมิดซีรีก็ตันสนิท ตัวนี้ก็ตอนนี้รอคอมต่อนะ ไอไดกินไอญี่ปุ่นเนี่ยผมเบื่ออย่างเดียว
มันลำ
มันล้ำนะเนี่ยผมเปิดเลยแม่งกว่าจะเนี่ย คอมเพรสเซอร์ยังไม่ทำเลย คอมเพรสเซอร์ยังไม่ทำเลย ผมต้องรอจนว่า อ่าทำละหมุนละ รอคอมเพรสเซอร์มันจะทำอะไรเสร็จเร่งรอบสูงสุด เมื่อนั้นแหละผมถึงจะตัดอุปกรณ์ลงมาไม่งั้น เราไม่ตรวจเช็คก่อนแล้วมีปัญหานี่นะ มันก็จะเถียงกันว่าวุ่นนะเออมันเป็นที่ช่างนี่นี่นี่อันนี้ แต่ลูกค้าก็เป็น เอฟ ซี ผมใน TikTok ก็โอเค ปีนี้เครื่องแรกผมจริงๆผมแจ้งราคาไปแล้วนะว่า งานตัดล้างผมเนี่ยเข้าสู่โหมดราคามาตรฐานคือ ตัดล้าง สองพัน บาท แต่ตรงเนี้ยผมจะต้องถอดคอยล์ร้อนลงมาล้างข้างล่าง เพราะว่าตรงนี้ดูตำแหน่งมันเนี่ย คือจะคลุมผ้าและวุ่นวายผมตัดคอยล์ร้อนยกลงมาเลย ก็ทำสุญญากาศใหม่ ก็ใช้ไมครอนเกจในการวัดความชื้น วัดการรั่วการ leak อะไรก็จะใช้ไมครอนเกจโอเค ตอนนี้คอมต่อแล้วรอนานมากกว่าจะต่อ อืมเบเกอร์อยู่นี่ อันเนี้ยคอมทำก็จะช้าเลยแหละเพราะพงก็ลอกตันมาก ลมไม่ออกเลย โอเค ก่อนจะตัดล้างก่อนจะล้าง test ทุกอย่าง test ปานสวิง test speed พัดลม test คอมเพรสเซอร์ทุกอย่างให้มันโอเคก่อน ถึงจะล้าง ก็ต้องรอจนกว่ารอบมันจะสูงสุด แล้วค่อยล้างแต่ดูสภาพ ตันมากเลยนะ ผมจะล้างกับเกรดพรีเมียมคือชำแหละคอยล์ร้อนนะชำแหละเป็นชิ้นๆเลย เอาแบบให้สุดติ่งกระดิ่งแมวเลย ตัวนี้ก็แผงข้างหลัง แผงเดียว อันนี้ เก้าพัน บี ที ยู ตัวนี้ตัวคอยล์ร้อนเล็กเนี่ย ผมบอกเลยปัญหาเยอะ ไอไดกินตัวเนี้ย ไอตัวคอยล์ร้อนเล็ก ๆ เนี่ย อืม โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึง ไปตีเตรียมเครื่องมือ เดี๋ยวกลับมามันต้องเร่งรอบสูงสุด คลิปแอมไมคอนเกต เกตเครื่องแว็กถังชุดล้างอย่าล้างตรงนี้ โอเค อ่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวไปเตรียมเครื่องมือก่อน